สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้ 17:25 น.นะคะ คุณครูลักษณ์เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ ครูลักษณ์ ไปดูเด็กห้องครูลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นเด็กห้องป .5/2 นะคะ น้องเขาปวดท้อง นะคะ ปวดท้องประมาณเที่ยงนะคะ แต่น้องไม่ยอมมาโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าน้องคิดว่าน้อง เคยเป็นนะคะ คุณลักษณ์ก็เลย ให้คุณครูที่โรงเรียนพามาในประมาณ ช่วงบ่ายนะคะ บ่าย ประมาณบ่าย 2:30นะคะ ที่เอาน้องมานะคะ แล้วก็ คุณลักษณ์หลังจากที่เลิกโรงเรียนคุณลักษณ์ ตามมานะคะ ตามมาโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้พาน้องไปเอ็กซเรย์นะคะ ได้ไปเอ็กซเรย์ได้ไป ถามคุณหมอนะคะที่ห้องฉุกเฉินนะคะ น้องเขาจะมีอาการปวดท้องแบบปวดท้องบ่อยนะคะ ปวดท้องบ่อย แต่ก็เป็นหายๆนะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นตลอดนะคะ เขาจะปวดตลอด แล้วก็พอกินยา เกี่ยวกับโรคกระเพาะยาน้ำสีขาวๆเขาก็จะดีขึ้นทุกครั้ง อันนี้เขาจะบอกนะคะ แต่ทีนี้ วันนี้คุณครูลักษณ์ถามหมอนะคะว่าน้องเขาเป็นอะไรนะคะ คุณหมอบอกว่ายังไม่รู้จักสาเหตุนะคะ ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ ว่า น้องเป็นอะไร แต่ว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะได้ แอดมิดประมาณ 3-4 วันนะคะ เพื่อที่จะให้ยาฆ่าเชื้อ นะคะ ยาฆ่าเชื้อกับน้อง นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องป่วยเป็นอะไรนะคะ ก็เบื้องต้นก็ตรวจ หาโควิดนะคะ ตรวจหาโควิด แล้วก็ เอ็กซเรย์นะคะ เอ็กซเรย์ แต่ว่าผลยังไม่ออกนะคะ ผลของการเอ็กซเรย์ยังไม่ออกนะคะโควิดก็ตรวจแล้วก็ไม่เจอนะคะประมาณนั้น นะคะ น้องมีไข้ 37.9 นะคะ 37.9 แต่ว่าตอนที่เรียนอยู่ นะคะช่วงเช้าจะไม่มีไข้แล้วก็ ช่วงที่เขามานะคะ ก็ตัวเขาจะไม่ร้อนนะคะตัวเขาจะไม่ร้อนนะคะ แต่พอ มาตรวจประมาณ4 โมง นะคะน่าจะ4 โมงครึ่งนะคะ ตรวจน้องก็จะมีไข้นะคะไข้สูงอยู่ 37.9 นะคะ คุณลักก็ได้ไปตามผู้ปกครองที่บ้านนะคะตามผู้ปกครอง เพื่อที่จะให้ไปดูแลน้อง ก็ไปตามแล้วก็ เมื่อกี้ก็ พาไปเอายานะคะพาไปเอายาเพราะว่าแกก็ไม่คล่องเท่าไหร่นะคะคนแก่บ้านนอกเราเนาะ คนละก็ช่วยเหลือเบื้องต้น นะคะในฐานะคุณครูเวรด้วยนะคะวันนี้ วันพุธเป็นเวรคุณลักด้วยแล้วก็เป็นคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ต้องดูแล นักเรียนนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่กับมือหมอแล้วก็ น้องก็ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูลัก ถ้า เสร็จจากภารกิจการเยี่ยมบ้านนักเรียนเสร็จครูลักก็จะมาเยี่ยมน้องอยู่ เยี่ยมน้องอีกนะคะ ก็ถือว่าโรงเรียนของครูลักเป็นโรงเรียนที่ การดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะค่อนข้างที่จะ ดีนะคะเพราะว่าท่านผู้บริหารทั้งสองท่านท่านได้กำชับ นะคะว่าคุณครู แต่ละท่านนะคะบุคลากร ที่อยู่ในโรงเรียนทุกๆท่านนะคะจะต้องหมั่นเอาใจใส่นักเรียนดูแลนักเรียนให้ดีที่สุดให้ถือ เป็นเสมือนลูกนะคะ โดยเฉพาะครูเวรนะคะครูประจำชั้น นะคะ ท่านก็ได้กำชับท่านผู้บริหารก็ได้กำชับนะคะ ท่านห่วงใยนะคะบุตรหลานนะคะที่เข้ามาเรียนโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนครูลักจะตั้งอยู่ในอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ เป็นโรงเรียน ขนาดเล็กหรือเปล่านะคะ ก็มีระบบดูแลที่ค่อนข้างจะดีนะคะ มีระบบดูแลมีผู้บริหารที่ท่านมองการไกลนะคะ ท่านให้ความสำคัญกับ นักเรียนเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าครูจะยุ่งยากแค่ไหน นะคะ หัวใจหลักของ การทำงานนะคะก็คือ การดูแลนักเรียนให้เต็มที่นะคะ ให้ความรู้แบบเต็มที่นะคะ ท่านผู้บริหารท่านจะกำชับตลอดเลย ตอนนี้คุณลักก็กลับค่ำหน่อยนะคะ วันนี้กลับค่ำหน่อย นะคะ ฝนก็ตก พอลินๆนี่แหละนะคะ บ้านคุณลักก็อยู่บ้านนอกนะคะ งานครูเป็นงานที่มีคุณค่านะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักนะคะ เหนื่อยนะคะ แต่ก็ เราจะต้องรักในอาชีพของเรานะคะ ดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะ ก็ภูมิใจในหน้าที่ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะกลับค่ำแค่ไหน นะคะ ก็ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน หรือนะคะการดูแล นักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือต่างๆ หรือไม่ก็การออกเยี่ยมบ้านไปถึงนักเรียนทุกคนนะคะ พรุ่งนี้คุณครูลักก็จะออกเยี่ยมบ้านนะคะ ไป เยี่ยมบ้านทุกคนไม่ว่าจะใกล้จะไกลก็จะต้องไปให้ถึงนะคะ มันเป็นหน้าที่ของคุณครูนะคะ ที่จะต้อง ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็เข้าถึงนักเรียน ให้ถึงนะคะ เข้าให้ถึงตามให้ถึงเลย แต่ละบุคคลนะคะ วันนี้ก็ภูมิใจในหน้าที่นะคะ จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ภูมิใจ นะคะ ทุกคนมีหน้าที่นะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่อยู่บ้านก็ทำหน้าที่ ดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลลูกนะคะ เวลาก็ดูแลนะคะ แล้วก็ มีอาชีพของตัวเองอยู่บ้านด้วยอาชีพเสริมนิดหน่อยนะคะ เราก็ ยุ่งยากเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน นะคะ ก็มีความสุขนะคะ เวลา รีวิวให้ดูนะคะ เล่าให้ฟังเนาะนะคะ ในภารกิจวันนี้ของครูลักษณ์นะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าในหมู่บ้านครูลักษณ์แล้ว นะคะ YouTube ที่คุณครูลักษณ์ทำนะคะ อาจจะมี ประโยชน์สำหรับทุกท่านบ้างนะคะ ครูลักไม่ได้จำกัดว่าครูลักจะต้องทำเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ คุณครูลักก็คือทำเพื่อที่จะคลายเครียดนะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆอะไรประมาณนี้ครูลักก็ทำคลิปเพลงบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่ว่างๆนะคะ ใช้เวลานะคะ หลังจากเลิกงาน บางวันก็อยากทำ บางวันก็อยากคลายเครียดนะคะ บางวันก็อาจทำคลิปร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็ได้คลายเครียดไปเนาะ มีความสุขไปนะคะ ไม่ได้หวังว่าอะไรมากมายว่าจะต้องได้คนดูหลายพันหรือว่าได้ยอดดูหลายแสนอะไรประมาณนี้นะคะ คุณครูเราไม่ได้คิดถึงจุดนั้น แต่ก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ติดตามครูลักนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะที่ดูช่องของครูลักนะคะก็จะอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง อันนั้นคือครูลักทำคลายเครียดไปนะคะ ดีกว่าเราอยู่เฉยๆนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีความสุขกับงานที่เราทำนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้เลิกงานเอานักเรียนไปดูแลนักเรียนที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รีวิวบรรยากาศให้ดู อันนี้หมู่บ้านครูลักนะคะ หมู่บ้านนอกนะคะ มองไม่ชัดนะคะ คือตอนนี้ฝนกำลังจะปล่อยๆลงแล้วนะคะ อันนี้หมู่บ้านครูลักก็จะค่ำแล้วนะคะ ใกล้จะถึง6 โมงแล้วล่ะนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ กลับถึงบ้านก็ขอให้มีความสุข ใครที่เดินทางกำลังขับรถอยู่นะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ หรือไม่น้องๆที่กำลังนั่งทำงานในโรงงานนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้นักเรียนน้องๆนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็สู้ๆนะคะ ครูลักให้กำลังใจนะคะตอนนี้เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ออกไปอีกนิดนึงก็จะถึงบ้านครูลักนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีนะคะ